เก็บตกกิจกรรมดูดวงฟรีเมื่อวานนะครับ อือหือ เป็นไงกันบ้างดูดวงฟรีคริสต์มาสอีฟเมื่อวานนะ เคสแรกนี้ก็เจอเลย <laughs> นะครับ โอ้โห ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ เคสแรกนี้เปิดออกมาเขาถามเรื่องธุรกิจในปีหน้าของเขาเลยนะ อาจารย์ท่านก็เตือนว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง มีนั่นโน่นนี่ที่ต้องระวังนะ ดีดีสี่ส่วนเสียหกส่วนนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ที่น่ายินดีก็คือ อ่า เห็นมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ คุ้มครองดูแลช่วยเหลืออยู่ ก็เลยว่าเออ ก็เลยถามเขาดูว่าเออคุณนับถือท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคุณบูชาท้าวเวสสุวรรณใช่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นมีท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองคุณอยู่นะ ท่านก็บอกว่าท่านช่วยเหลือ เอ่อคนคนนี้นะครับ ธุรกิจนี้อยู่นะ ก็คือดูแลทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่า เอ่อที่ที่ขอมาเนี่ยท่านรับฟังนะ แต่ว่าจะได้ไม่ได้มันต้องเป็นเรื่องของกรรมของคุณนะครับ แล้วก็ฝากในเรื่องส่วนของใครที่บูชาท่านนะอยากขอพรท่าน อย่าลืมนะครับ ต้องรักษาศีลห้านะ เพราะว่าท่านชอบท่านชอบคนเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ ต้องรักษาศีลห้า ทานศีลภาวนานะครับทำให้ครบนะ แล้วก็เออ ถึงแม้ว่าปีหน้าเขาจะค่อนข้างมีปัญหา แต่เราก็เบาใจนะครับ เพราะว่า ในเมื่อ ครูบาอาจารย์ท่านตอบมาแบบนี้ เขาบอกว่าใช่เขาเขานับถือท้าวเวสสุวรรณจริงนะ มันมีเป็นอะไรนะ เป็นแผ่นทองเหลืองใช่ไหมแผ่นยันที่หลังเคสมือถืออ่ะ อ่ะเขาพกติดตัวไว้เลย เราก็เลยเตือนว่าเออถ้าคุณมีแผ่นทองแผ่นยันแผ่นทองเหลืองอะไรติดหลังเคสนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ก็คือโทรศัพท์ตัวเนี้ยที่ติดยันเนี่ย ห้ามใส่กระเป๋ากางเกงนะ ก็คือต้อง ใส่กระเป๋าถือ นะครับ ใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้นะ เพราะว่าถือเป็นการประมาทนะครับครูบาอาจารย์ท่านฝากเตือนตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ ก่อนอื่นช่วงแล้วก็สุดท้ายฝากช่วงนี้นะครับอ่ะฝากช่วงนี้ช่วงเทศกาลเนาะหยุดยาวปีใหม่ ยังไงก็ฝากเตือนด้วยใครที่ เดินทางนะครับ ใครขับรถขับรา ใครที่ดื่มสุราดื่มเหล้านะครับ เมาอย่าขับนะ อ่าเพราะว่า เมาแล้วให้นอนอยู่บ้านหรือว่าให้หาคนอื่นขับให้ นะครับ เพราะว่าโอกาสเสี่ยงมันเกิดอันตรายสูงนะ เอ่อเคยเจอเหมือนกัน ตอนนั้นน่ะอยู่ปี ปีสามนะครับ ประมาณเดือนตุลาประมาณน่าจะเดือนตุลาเพราะว่าพฤศจิกามีคนมีเพื่อนมาให้ช่วยถอนของเอ่อน่าจะเป็นเดือนตุลาปลายปลายตุลา เอ่อ อยู่กันที่ห้องกับกับเพื่อนอ่าแล้วทีนี้ได้ยินเสียง ตูมดังสนั่นเลยนะครับแล้วก็เสียงผู้หญิงร้องดังมาก เราก็เลยเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เลยมีเสียงพูดคนพูดบอกว่ารถชน ก็เลย พากันออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นว่ามันอยู่ใกล้มากๆอยู่ใกล้หอพักมากเลยห่างไป ไม่ถึงเมตรเลยเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงกิโลอ่ะผ่านผ่านไปมาประมาณครึ่งกิโลแค่นั้นเองไม่ถึงเมตรนี่มันอยู่ในห้องแล้ว <laughs> ก็เลยว่าเออไปพาไปดูกับเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเออตกใจมากมันอยู่ใกล้มากๆแล้วมันมีอะไรเสียหายบ้างหรือเปล่า ไปก็เห็นเป็น รถกระบะสีดำนะครับชน มาเลยนะ อู่เป็นกลุ่มแล้วตรงนั้นมันเป็นเอ่อเป็นหน้าร้านนะครับ ย่านร้านค้าก็มีรถมอเตอร์ไซค์จอดหลายคัน กวาดเลยนะครับ กวาดไปเลยแล้วก็สรุปมีผู้เสียชีวิต อ่าสามนะครับ อีก อีกหนึ่งนะก็น่าจะเสียนะครับ เป็นเด็กเป็นเด็กนะครับ เป็นเด็กไม่ถึงขวบนะ เด็กทารกเลยน่าสงสารมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเป็นผู้ชาย นะ ก็คือเป็นพ่อแม่ลูกสามคนนะ อ่า ภรรยานี้น่าจะเสียกับกับลูก แต่ผู้ชายนี่ยังรอดอยู่เขาก็พยายามปั๊ม ปั๊มอ่าช่วยอ่าทำ ซี พี อาร์ นะครับ ช่วยยื้อไว้ สรุปคนที่ขับเนี่ย เขาก็ลงมาจากรถ แต่ไม่มีใครช่วยเลยนะ ก็ให้กลิ้งอยู่ตรงนั้นแหละนะ เป็นชายสูงอายุ นะ ตัวเตี้ยผิวคล้ำผอมแห้งนะ อยู่ในอาการมึนเมานะครับ แล้วก็เขาก็เลยให้เขาไม่มีใครเข้าไปช่วยเลยนะ ไม่มีใครพร้อมใจกันเลย คนมามุงเยอะเลย แต่ไม่มีใครช่วยเลย ให้กลิ้งนอนอยู่ตรงนั้นแหละ อ่า อ่า แล้ว อ่า ก็มีคนโทรแจ้งนะครับ โทรแจ้ง อ่า มูลนิธิมา พอเขามาถึงเขาก็มาจับดูมาตรวจชีพจร แล้วเขาก็เอาผ้าผ้าขาวคลุมคลุมคลุม อ่า อ่า สรุปคนแถวนั้นเขามาดูเขาเลยบอกว่าคนที่ชนเนี่ยก็คือเป็นลุง เออ เป็นลุงของ คนที่โดนชนเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ โอ้ น่าสงสารมากนะ เด็ก เออ เห็น โอ้ นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ เพราะนั้นใครที่เมาอย่าขับนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะ อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง นะ ฝากเตือนสติกันด้วยแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวพอเวลาเกิดเรื่องมาคุณก็บอกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ คุณรู้ว่ามันมีโอกาส แต่คุณคิดว่าตัวเองเก่ง คุณสามารถทำได้ แล้วสุดท้ายพอมันพังคุณจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ นะครับ อย่าอวดเก่ง ปลอดภัยไว้ดีที่สุดนะ สงสารคนอื่นบ้าง ถ้าไม่ไม่สงสารตัวเองก็สงสารคนอื่นบ้าง นะครับ อยากให้ทุกคนปลอดภัยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ เอาใจช่วย อ่ะ ยังไงก็เจอกันในปีหน้านะครับ หกแปด นะ เผื่อมีอะไรมากกว่านี้นะ ขอมีความสุขทุกคนครับ